สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ กลับมาเจอกันกับครอบครัวเราในช่อง ChalisaFamily นะคะ เช้านี้ก็เป็นเช้าของวันจันทร์ค่ะ วันนี้สาตื่นมาทำอาหารให้กับทุกคนได้รับประทานนะคะ ก็จะเป็นอาหารเช้าง่ายๆเลยค่ะ ก็เมื่อวานนี้มีแขกมานอนบ้านเราก็คือเพื่อนพี่เลโอและก็คุณพ่อของเขานั่นเองค่ะ เขาก็มานอนบ้านเราหนึ่งคืนเนาะ อย่างที่สาบอกว่าวันนี้เราจะไปดูฟุตบอลกันนั่นเองค่ะ เขาก็เลยพากันมานอนที่นี่ แล้วพอถึงเวลาไปดูบอลเราก็จะไปพร้อมกันค่ะ เพื่อนของพี่เลโอคนนี้ก็จะเป็นเพื่อนที่เรียนร่วมกันเมื่อสมัยอยู่บ้านเก่าเนาะ ก็ยังคงติดต่อกันอยู่ค่ะทุกคนค่ะ ตอนแรกก็หายไปสักพักแล้วนะ หลังจากที่เราไปดูบอลกันล่าสุด หรือว่าดูไอซ์ฮอกกี้กันล่าสุด แล้วเราก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยค่ะ เป็นเวลาที่นานพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ฟุตบอลก็เริ่มจะเปิดซีซั่นใหม่มั้งคะ เขาก็เลยมาชวนไปดูบอลอีกครั้งหนึ่ง เอาจริงๆสาไม่ค่อยจะได้ติดตามหรือว่ามีความรู้เรื่องฟุตบอลสักเท่าไหร่ค่ะ สาก็ไปดูเป็นเพื่อนเขาไปอย่างนั้นแหละ สาก็เลยไม่สามารถที่จะเล่ารายละเอียดให้ FC ได้ฟังเรื่องนี้ได้นะ ฟุตบอลก็จะเริ่มเล่นช่วงเย็นๆนู่นเลยค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสายๆนะ หลังจากที่เรากินอาหารเช้ากันเสร็จแล้ว พวกเราก็พากันเดินเล่นไปที่เซ็นทรัลค่ะ ก็พยายามหากิจกรรมทำร่วมกันก่อนที่จะเดินทางไปดูฟุตบอลนั่นเองค่ะ เพราะว่าพวกเราก็ไม่รู้จะพาพวกเขาไปไหนค่ะทุกคนค่ะ ด้วยความที่อากาศมันดีด้วยค่ะ ก็เลยพาเดินไปที่เซ็นทรัลดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้อากาศดีมากๆ อากาศดีจริงๆค่ะ
นี่เวลาที่เขาเหนื่อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ เขาก็จะไม่ต้องถีบเนาะ เขาก็จะได้แบบว่านั่งสบายๆไป โอ้อากาศดีจังเลย Jättefint väder.
แดดดีมากๆเลยค่ะ จะสังเกตได้ที่หน้าของสานะ เวลาที่โดนแดดก็จะมีความสว่างขึ้นมาบ้างค่ะทุกคน ปกติจะเป็นคนที่ผิวดำนะ แล้วก็ดำมากจริงๆค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าเวลาที่ถ่ายรูปอะถ้าเจอแสงมันก็จะมีความสว่างขึ้นมาหน่อยอย่างที่ FC เห็นนี่เลยค่ะ ปกติเวลาที่สาถ่ายคลิปสาจะถ่ายจากแสงธรรมดาเลยค่ะ สาไม่ได้ ใช้แอปแต่อย่างใดนะ ก็คือแสงจากโทรศัพท์ธรรมดาเลยค่ะ ใช้กล้องธรรมดาของกล้อง iPhone นี่แหละถ่ายค่ะ แต่ว่าจะมีบางครั้งถ้าอยู่ในบ้านแล้วมันมืดสาก็อาจจะปรับแสงให้มันสว่างขึ้นมานิดหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเวลาที่ออกแดดอย่างเงี้ยก็คือใช้แสงแบบธรรมดาแสงจากธรรมชาติเลยค่ะ ก็คือภาพมันก็จะสวยของมันขึ้นมาเองค่ะทุกคนค่ะ เราไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ
Snabbt, pappa. Snabbt.
Håll i mig. Oh. Snabba! Jag snabbaste.
Mm.
Mera fart! Pappa! Mera fart!
<laughs>
Ah.
Hej Leo! Hej!
บรรยากาศดีมากเลยค่ะพา FC ดูบรรยากาศ ในเมืองนะคะ นี่ <laughs> Hej på dig.
Hej.
สวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Åh, det. Och två.
เป็ดน้อยว่ายน้ำสนุกสนาน บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อยากให้อากาศดีอย่างนี้ทุกวันเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 2ค่ะ ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องเดินทางไปดูฟุตบอลนะคะ คุณพ่อก็เลยอยากจะมาตัดหญ้าค่ะ แต่ว่าเครื่องตัดหญ้าก็ รวนหรือเปล่า เดี๋ยวก็ อันนั้นหล่น เดี๋ยวก็อันนี้หล่น แอบถ่ายคนหล่อก่อนค่ะ สงสัยจะไม่ได้ตัดหรอกดูท่าทางไปแล้วค่ะ
คุณสามีของสาเขาก็ยืนซ่อมเครื่องตัดหญ้าอยู่สักพักเลยค่ะทุกคนค่ะ กว่าจะได้ตัดสาก็ขี้เกียจที่จะรอถ่ายคลิปแล้วค่ะ ก็เลยลงไปอยู่ข้างล่างค่ะ ก็ไปนอนดูทีวีอยู่ข้างล่างนะ แต่ว่าก่อนที่สาจะลงไปสาก็ได้บอกกับคุณสามีว่าห้ามตัดดอกไม้ของสาเป็นเด็ดขาดเลยตรงที่สาห่วงห้ามเอาไว้เนาะ แต่ว่าสักพักหนึ่งเลยค่ะทุกคนค่ะ พี่ลีโอของเราก็คือลงมาบอกสาว่าพ่อได้ตัดดอกไม้ของแม่ไปแล้วอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าสาเองก็ไม่ได้ขึ้นไปดูนะ ตั้งแต่ลูกบอกก็ไม่ได้ขึ้นไปเลยค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาตัดไปทั้งหมดเลยหรือว่ายังไงค่ะ ก็เลยยังไม่รู้เนาะ ในใจของสาก็คืออยากให้ดอกไม้เขาตายให้หมดก่อนค่ะ แล้วค่อยตัด ไม่ใช่ว่าสาจะไม่ให้ตัดแต่อย่างใด เพราะว่ามันรกจริงๆอ่ะ มันเดินไม่ได้เลยค่ะทุกคน เดินไปใต้ต้นแอปเปิลไม่ได้เลยจริงๆนะ แต่ว่าก็แอบเสียดายดอกไม้สวยๆเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มจะเหี่ยวแห้งไปบ้างแล้ว ก็ถ้าคุณสามีจะตัดสาเองก็ไม่ได้แบบรู้สึกอะไรมากมายเนาะ แต่ก็มีแอบเสียดายนิดนึงแหละ เพราะว่าสาเองก็อยากให้เขาเหี่ยวแห้งแล้วให้เมล็ดมันร่วงลงไป เขาจะได้ออกดอกปีหน้าค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสาเองก็ยังไม่ได้ขึ้นไปดูค่ะว่าสภาพข้างบนตอนนี้เป็นยังไงค่ะ เพราะฉะนั้นก็เอาไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้เรามาโฟกัสกับการที่เรามาดูบอลกันก่อนค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือได้เวลาที่เราจะไปดูบอลกันแล้ว พวกเราก็ได้ขับรถมาแล้วก็จอดไว้ที่เดิมค่ะ ที่เราจอดเป็นประจำเนาะ แล้วก็พากันเดินมาที่ห้างกลูเบิลค่ะ ตรงนี้พวกเราก็จะชอบมากินอาหารเย็นกันตรงนี้ค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นอาหารเที่ยงเนาะ ถ้าเกิดว่าแมตช์มันเล่นตอนบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นค่ะ เราก็เลยมากินอาหารกันก่อนค่ะ แล้วเราก็ได้แวะไปที่ร้านขายเสื้อผ้าของทีมที่เราจะมาเชียร์ด้วยค่ะ ก็มีเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายให้เราเลือกซื้อนะคะ ถ้าเราอยากจะได้อะไรอย่างเงี้ย พี่ออก้าเขาอยากได้เป็นกางเกงกีฬาค่ะ แต่ว่าคนเยอะมากๆค่ะทุกคน ตอนแรกเราเลือกมาแล้วนะ เป็นหมวกของอลิเซีย1ใบ แล้วก็เป็นกางเกงของพี่ออก้าค่ะ แต่ว่าตอนที่จะไปต่อแถวจ่ายเงินค่ะ คนเยอะมากๆค่ะ พวกเราก็เลยบอกไว้ก่อน ไว้มาซื้อวันหลังวันที่แบบว่าไม่มีการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยแวะมากัน เพราะว่าคนเยอะจริงๆค่ะ เหมือนกับว่าทางร้านเขาได้เปลี่ยนการจัดร้านใหม่ด้วยค่ะ แล้วก็มันเป็นการเปิดซีซั่นใหม่ด้วยแหละค่ะ คนก็เลยแบบว่าจะซื้อของกันเยอะหน่อยค่ะทุกคนค่ะ พวกเราก็เลยดูกันแค่นิดเดียวแล้วก็พากันออกมาค่ะ หลังจากนั้นพวกเราก็พากันเดินมาที่สนามฟุตบอลค่ะ เพราะว่าใกล้จะถึงเวลาที่เขาจะเตะบอลแล้วค่ะ พวกเราก็พากันมา แต่หัววันหน่อยค่ะ จะสังเกตว่าตอนนี้คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะทุกคน แล้วก็มีนักฟุตบอลก็ออกมาซ้อมกันบ้างแล้ว ได้ยินคุณสามีบอกว่าวันนี้จะมีคนมาดูบอลทั้งหมดก็คือประมาณ 21,000 คนเลยทีเดียวค่ะทุกคน ก็อย่างที่เห็นว่าตอนนี้คนก็เริ่มเข้ามากันเยอะแล้วนะ
Och ändå mycket varmt välkommen hit till Lejonaåterhalsön. Talent och Vi välkomnar huvuddomare Viktor Wolf med assisterande Per Enlund och Jonas Ståhl och fjärdedomare Erik Mattsson. Vi välkomnar naturligtvis också gästerna från Norrköping. Tränare Martin Falk har formulerat laget så här. I mål för Norrköping nummer 17, Andersson. Vidare nummer 2, lagkapten Raoul Holm, 3 Marcus Magnusson, 5 lagkapten Kristoffer Nyman, 8 Isak André Sigurd Eriksson, 9 Emil Traustason, 10 David Blomberg Karlsson, 11 Iskander Shakur, 19 Max Watson, 25 Kevin Hög Jansson och 37 Motaz Nefan. Djurgården har
ทีมที่เราไปเชียร์ก็นำไป 1-0 ค่ะ หลังจากนั้นก็พักเบรก แล้วก็กลับมาเล่นอีกครั้งค่ะ เล่นไปสักพักใหญ่เลยค่ะ ฝั่งนู้นเขาก็ยิงเข้าไป 1 ลูกค่ะ สรุปแล้ววันนี้ก็ไม่มีใครชนะค่ะ ก็เสมอกันไป 1-1 นะคะ ทุกคนค่ะ ก็ลุ้นกันมากๆเลยค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นความไม่ดีสักเท่าไหร่ของทีมที่เราไปเชียร์ค่ะ เพราะว่าสาได้ข่าวว่าตอนนี้ทีมที่เราไปเชียร์อยู่อันดับที่ 9 ค่ะทุกคน ก็ลุ้นกันไปว่าจะไปถึงไหนเนาะ ก็รอดูกันไปค่ะทุกคนค่ะ
โอ้ บรรยากาศช่วงนี้นะจ๊ะ ออกมาแล้ว กลับบ้านกันค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะ4 ทุ่มมั้งคะ
What happened?
ดูบอลจบแล้วก็กลับบ้านกันได้ค่ะ สาก็จะถ่ายบรรยากาศข้างทางให้ FC ได้ชมด้วยนะ นี่ก็คือบรรยากาศในเมืองสต็อกโฮล์มของเรานี่เองค่ะ ก็จะเห็นว่าช่วงนี้ดึกแล้ว แต่ว่าบรรยากาศก็ยังคงดีอยู่ค่ะ เพราะว่าพระอาทิตย์เขาจะตกช้ามากๆเลยค่ะทุกคน สาไม่แน่ใจว่าตกกี่โมงนะ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มกว่าๆแล้วค่ะ ยังไม่ 4 ทุ่มนะ ก็จะเห็นว่ายังไม่มืดเลยค่ะทุกคน ก็บรรยากาศซัมเมอร์ของประเทศสวีเดนก็ประมาณนี้แหละค่ะ ค่ะ แล้วก็คลิปในวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ